สี่สิบ บวกก็ยังเป๊ะได้นะคะ ด้วยอายุที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็จะมีความหย่อนคล้อย มีร่องลึก เวลาเราส่องกระจกมันจะเห็นชัดมาก สวัสดีค่ะ คุณแม่นิดานะคะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพส่วนตัวนะคะ ปกติก็คือชอบออกจากบ้านนะคะ ก็คือไปทำงานกับลูก ทีนี้ด้วยอายุที่มันเพิ่มมากขึ้น มันก็ไม่มั่นใจนะคะ เวลาเราแต่งหน้า ต่อให้เราลงคอนซีลเลอร์อะไรแล้ว มันก็ยังเป็นร่องลึกอยู่อะค่ะ ก็อยากจะดูแลตัวเอง ให้ดูแล้ววัยมันไม่ห่างกันมาก ไปไหนไม่ขัดกันนะคะ ก็เช็คหลายที่นะคะ ก็คือรู้สึกอุ่นใจเพราะที่นี่อะค่ะทำโดยแพทย์ผู้ชำนาญและเชี่ยวชาญนะคะ ตั้งแต่ลงรถมานะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับดีนะคะทำให้รู้สึกประทับใจและดูรู้สึกปลอดภัยนะคะ ก็เลยเลือกเป็นที่นี่ค่ะ ตอนนี้ทำเพิ่งเสร็จนะคะ คุณหมอมือเบามาก อยากจะบอกผลลัพธ์ก็คือหน้าตึงขึ้นมากเลยค่ะร่องลึกที่มันเคยมีนะคะ มันก็หายไปหมดเลย ชอบมากค่ะ คือเราจะสบายใจมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถเช็ค คิว อาร์ code จากกล่องฟิลเลอร์ที่คุณหมอฉีดให้ได้นะคะ ยืนยันเลยค่ะว่ามันเป็นของแท้แน่นอนค่ะ ก็แนะนำแม่ๆทุกคนมาดูแลตัวเองกันนะคะ ที่ Jitara Clinic นะคะ ที่นี่ไว้ใจได้ปลอดภัยค่ะ